สวัสดีครับสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาวิเคราะห์ดู อ่า สองตัวล่างเนาะข้างล่างนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับ คลิปก่อนหน้าแอดก็พาวิเคราะห์ชุดสามตัวไปแล้วนะครับว่ามันมายังไงตัวเลขตัวนี้นะครับก็วิเคราะห์ความสัมพันธ์กันระหว่าง ตัวเลขที่ออกไปแล้วต้นปีกับชุดนี้นะครับชุด สี่งวดนี้นี่ สามงวดนี้อันนี้งวดที่สี่ที่วิเคราะห์ไปนะครับนี่ ทีนี้คลิปนี้แอดก็จะพามาวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้างล่างบ้างนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงเหมือนเดิมใช้สี่ อ่า สี่งวดข้างบนนี่มาวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับนี่ แต่จะนำ สองตัวท้ายนะครับมาวิเคราะห์นะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันกับชุดนี้เนี่ยที่ที่ ย้อนไปสามงวดเนาะสามงวดนี่แหละ สามงวดตัวนี้ก็ต้องเป็น สามงวดนี่ เอาข้อมูลเฉพาะปีนี้นะครับมาคำนวณแล้วก็มาดูทางเดินของมันว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ตัวแรกนะครับงวดแรกวันที่สิบเจ็ดมกรา เลขท้ายสองตัวล่างนะครับออกหกหนึ่งนะครับ ออกหกหนึ่งมันมีความสัมพันธ์กันกับชุดนี้นะครับนี่ มันจะมีความข้างหน้าเป็นเบิ้ลหามตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นเบิ้ลเป็นหามเป็นเบิ้ลข้างหน้าเนาะตัวนี้เป็นหามนะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วมันมาออกคล้ายกันตัวนี้ออกหกหนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ สองตัวนี้จะติดมา ในงวดนี้ก็คือเลขหนึ่งนะครับติดลงมาหนึ่งเลขหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง อาจจะหกมาหรือหนึ่งมานะครับอันนี้คือผมวิเคราะห์นะครับ งวดแรกคือหนึ่ง หนึ่งลงมานะครับนี่ก็ออกหนึ่งเจ็ดเนาะ งวดต่อมานี่ออกศูนย์เก้านะครับงวดนี้ออกศูนย์เก้า งวดถัดมาของชุดข้างล่างนี้ก็ออกหกศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ติดศูนย์มานะครับนี่มันจะเลือกมาหนึ่งตัวเนาะสองตัวนี้มันมาหนึ่งตัว ก็เลือกศูนย์มานะออกศูนย์หกนะครับนี่ เป็นความบังเอิญหรือไม่ก็ไม่อาจทราบนะครับแต่แอดก็วิเคราะห์จากทางเดินของมันเนาะ ออกศูนย์เก้าออกหกศูนย์เนาะงวดต่อมาออกสี่สาม ออกสี่สามนะครับนี่ ออกสี่สามข้างล่าง งวดถัดมาของตัวข้างล่างนี้ก็ออกสี่สองในงวดที่แล้วนะครับออกสี่สองไปก็สี่ลงมาหนึ่งตัวนะครับนี่เลือกสี่ลงมาหนึ่งตัวเป็นออกสี่สองเนาะ แล้วงวดที่จะถึงนี้นะครับข้างบนตัวข้างบนนี้นะครับ ออกเจ็ดเก้าเนาะ ข้างล่างความน่าจะเป็นนะครับก็น่าจะมีเจ็ดหรือเก้าที่ติดลงมานะครับ ที่ติดลงมาเนาะ ส่วนตัวแอดก็จับไว้ให้สี่ชุดนี้นะครับ สี่ชุดนี้มันอาจจะไม่ตรงหลักนะครับผมจับให้เป็นคู่ได้สี่คู่เนาะ ส่วนศูนย์กับหนึ่งนี้แอดเอามาจากเด่นที่แอด ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ใช้อยู่เป็นประจำของสองตัว ล่างเนาะเลขท้ายสองตัวก็เลยนำมาจับกับเจ็ดกับเก้านะครับความน่าจะเป็นว่ามันจะต้องมาหนึ่งตัวนะครับ พอจับออกมาได้สี่คู่นะครับก็จะเป็นเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์หรือศูนย์เก้านะครับแล้วก็เก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้านะครับได้มาสี่ชุดไปกลับก็เป็นแปดเนาะ ถ้า ถ้าจะเอาแบบตรงๆนะครับ ก็จะจับได้เป็นแปดชุดนะครับแต่อันนี้คือจับไว้ให้นะครับ ส่วนสมาชิกท่านใดที่มีสูตร ก็สามารถที่จะนำไปคัด เองก็ได้นะครับนี่ ต่อยอดด้วยการคัด ออกเองอีกนะครับก็ได้นะครับผม ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์นะเป็นเพียงแนวทางนะครับการวิเคราะห์ทางเดินของตัวเลขนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันมา ให้สมาชิกได้พิจารณาครับส่วนชุดล่างส่วนชุดบนก็อธิบายไปแล้วนะครับ ได้ ชุดเด่นมาสองชุดนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ครับผม